สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยานยันเข่าถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์รักกันแน่ๆกดแช่ๆกดนานๆกดยานๆกดเยอะๆนะคะ ดิฉันเคยพูดไว้เสมอว่าคนรอบข้างไอ้พวยนี่แหละที่ทำให้คนเกลียดรังเกียจไอ้พวยมากขึ้นคนรอบข้างไอ้พวยนั่นแหละที่ออกมาวิเคราะห์คดีทำให้เราเชื่อว่า ไอ้พวยมันจะต้องโดนลงโทษอย่างแน่นอนเดี๋ยวไปฟังกันค่ะว่าตรรกะเขาห่วยอย่างไร
เบนสวัสดีนะคะ มันหมดหน้าที่ของตำรวจแล้วรอศาลอย่างเดียว ใช่ค่ะน้องก็เลยงงอยู่ว่าทำไมยังมีเหมือนกับว่า
ใช่ใช่ใช่
ยังมาเฝ้าอะไรอยู่กับผู้เสียหายเหรอ มีอะไรที่ต้องมาใส่ใจขนาดนั้น
อ่า
เท่าที่นุงเคยเป็นทนายมาเนี่ย ผู้เสียหายเนี่ยกับเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยจะมีส่วนเกี่ยวข้องกันเฉพาะในช่วง แต่ว่าคดีนี้ก็จะเป็นสิ่งที่แปลกอยู่เพราะว่าคดีมันดังเนาะ
เดี๋ยววันทางคนกลุ่มนั้นจะมายืนช่วย
เรื่องคุ้มครองพยานมั้งคะ คุณก็เห็นว่า ไอ้จำเลยเนี่ยแล้วพวกจำเลยเนี่ย มันด่าโจทก์ร่วมมันด่าพ่อแม่ผู้สูญเสียอย่างไรมันข่มขู่มันหาเรื่องหาราวทุกอย่างอย่างไรมันหยาบคายอะไรอย่างไรดังนั้นมันเป็นความจำเป็นที่ ตำรวจยังจะต้องคุ้มครองต้องสอดส่องดูแลอยู่เพราะมันเป็นความไม่ปลอดภัยอย่าลืมว่าผู้เสียหายนี่นะคะ ผู้สูญเสียเนี่ยเขาเป็นพยานนะ แล้วมันยังมีคำไอ้ประเภทที่อย่างทนายอย่างพวกคุณที่ชอบพูดไปทำนองว่าสืบสวนสอบสวนไม่ชอบดังนู้นอย่างนี้ ดังนั้นตำรวจยังต้องอยู่ในพื้นที่เพราะมันมีการข่มขู่มีคำหยาบคายมีอะไร มันคดีตัวหลักของเนื้อคดีมันจบก็จริง แต่ละครใน YouTube มันยังไม่จบค่ะ มันยังมีอะไรหลายๆอย่างที่เป็นการข่มขู่กันอยู่มันยังมีการ ซื้อพยานบางคน วนเวียนวนเวียนอยู่ในหมู่บ้านนั้น ตำรวจเลยยังต้องอยู่แถวๆนั้นเพื่อที่จะจับจ้องดูตรวจสอบทุกอย่าง นี่ขนาดเขาอยู่ในหมู่บ้านนะคะ ยังไปซื้อพยานกันหน้าด้านๆจริงไหม อีกอย่างหนึ่งมันบ่งบอกถึงว่าคุณไม่รู้ซึ้งถึงความเป็นมาของคดีนี้คนที่เขาอยู่ เขาดูแลกันมานานตอนนี้มันเหมือนกับ มันไม่ได้เป็นแค่หน้าที่อย่างเดียวแต่มันเป็นความผูกพันเหมือนกับเป็นเพื่อนกันคนที่ตลอดเวลาปีกว่าๆเนี่ย คอยเฝ้าดู ซื้อกับข้าวกับปลาซื้อนู่นซื้อนี่มาแขวนให้อีกคนมีอะไรก็เรียกมากินกุ้งกินข้าวอะไรอย่างนี้อยู่ด้วยกันอยู่มันอยู่มันจนกลายเป็นพี่เป็นน้องเป็นคนรู้จักเป็นคนที่เราไว้วางใจกันความผูกพันตรงนั้นเขามีอยู่ค่ะ มันพอมันรวมไปกับหน้าที่ที่ต้องดูแลด้วยเขาก็ยังอยู่ตรงนั้น แล้วพวกคุณเดือดร้อนอะไรกัน พวกคุณเดือดร้อนอะไรกันที่ตำรวจเขายังดูแลฝ่ายพ่อแม่ผู้สูญเสียอยู่เดือดร้อนอะไรกันเหรอคะ ไม่เคยเห็นก็แหกตาเห็นซะ ถ้าไม่เคยเห็นในชีวิตการเป็นทนายมาไม่เคยเห็นความสัมพันธ์ระหว่างฝั่งโจทก์กับฝั่งเจ้าหน้าที่ที่เป็นความสัมพันธ์ที่ดี เขาอยู่กันมาอย่างนั้นถ้อยทีถ้อยอาศัยกันอย่างนั้น มาเป็นเวลา 2-3 ปีเนี่ยถ้าคุณไม่เคยเห็นก็แหกตาเห็นซะค่ะหรือเคยเห็นแต่ไอ้พวกจำเลยที่ขึ้นไปตบยุงบนโรงพักไอ้พวกจำเลยที่ข่มขู่ไอ้พวกจำเลยที่พยายามจะพูดอยู่แต่ว่าตำรวจอคติตำรวจจับแพะเคยเห็นแต่อย่างนี้ใช่ไหม
อยู่ข้าง
จะมายืนช่วยอยู่ข้างๆหรือคะใช่ไหมอยู่บนศาลใช่ไหมคะ
ๆใช่
ก็อย่างนั้นแหละนงก็เลยมีความรู้สึกว่าแปลกดีว่าทำไมเขาถึงมีอาการพูดจาอยากจะข่มหรืออยากจะเยาะเย้ยลุงเร็วไปหน่อยอ่ะ
เขาคงมั่นใจว่า
เขาคงมั่นใจว่า
เงินซื้อได้ทุกอย่างมั่งค่ะไม่หรอก มันทำได้แต่เขาจะทำตามที่ประสงค์เราไหมมันก็เป็นไปไม่ได้คุณใช้เงินได้แต่มันจะสมประสงค์ไหมการสมประสงค์ได้ก็ต่อเมื่อว่าสิ่งนั้นไม่ขัดต่อกฎหมาย
อย่าพี่นกไอ้ที่ยิงกันตายอยู่ทุกวันนี้ก็เงินนั่นแหละ อันนี้มันเป็นทฤษฎี
ไม่ขัด ทฤษฎีแต่ทีนี้หมายความว่านั่นมันมหาศาลนะถึงจะเป็นอย่างนั้น
ตัวนี้รู้ได้ไงว่าเป็นมหาศาลอ่ะ
โอ้
อันนี้นงแค่พูดไปนะเอาอย่าง น้ำจิตน้ำใจที่ FC มีมาให้นี่มันก็ไม่ใช่น้อยๆนะ
เข้าใจ
ถ้ามันอยู่ในกระป๋องแล้วมันล้นออกจากกระป๋องอ่ะ <laughs> ใช่ไหมมันแค่ล้นออกจากกระป๋องแล้วก็เก็บที่ล้นๆเนี่ยมันก็เยอะนะอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจไหม
วันก่อนนางนงถามผัวว่ายายานเขาเกลียดเราไหม แล้วสองคนผัวเมียก็พากันยกหางว่าเขาไม่เกลียดใครนะแต่เขาแค่แซะแค่วิเคราะห์อย่างนู้นอย่างนี้ แล้วไอ้นบก็บอกว่าก็คงจะเกลียดเราเพราะว่า เขาเกลียดไอ้พวยถ้าใครไปรักไอ้พวยเขาก็ต้องเกลียดคนนั้นคือยกหางตัวเองว่าตัวเองนี่แยกแยะได้แค่วิเคราะห์อยู่ต่างฝั่งกันไม่ได้โกรธไม่ได้เกลียดนะแต่อียานเนี่ยแยกแยะไม่ได้อียานเกลียดอียานโกรธดิฉันตอบไปว่าดิฉันไม่ได้เกลียดไม่ได้โกรธแต่ดิฉันตกไปคำหนึ่งค่ะ ดิฉันไม่ได้เกลียดไม่ได้โกรธคุณแต่ดิฉันรังเกียจ คนที่มีตรรกะส้นตีนอย่างคุณคนที่อ้างตัวเป็นนักกฎหมายเป็นทนายอ้างตัวว่ารู้นั่นรู้นี่รู้กฎหมายรู้ดีกับชาวบ้านทั่วไปรู้ดีกว่าพวกเราคนอื่นที่เป็นแค่นักรังสีเป็นนักวิทย์เป็นอะไรคุณรู้ดีกว่าอาชีพทนายสูงส่งกว่าอาชีพอื่น แต่ตรรกะการมองแบบนี้ส้นตีนมากเลยค่ะ นี่แหละค่ะคือสิ่งที่ดิฉันรังเกียจพวกคุณและก็จ้ำจี้จ้ำไช มากกว่าแซะบ้างด่าบ้าง กดหัวคุณให้คุณเห็นว่าคุณพวกคุณนั้นน่ารังเกียจอย่างไร เพราะแบบนี้ ในฟังที่คุณพูดมา มีคอมเมนต์มาว่า ใช้เงินซื้อตำรวจจะมาช่วยได้ใช้เงินซื้อเหมือนเงินซื้อได้ ไอ้สิ่งที่และคุณที่ต่อไปคุณก็พูดเหมือนกับว่า เงินมันก็ซื้อได้ แต่ว่าเงินน่ะหมายถึงว่าจ่ายให้ได้แต่เขาจะทำให้อย่างที่พวกคุณต้องการได้หรือเปล่ามันอีกอย่างหนึ่ง การจะทำแบบนี้ เจ้าหน้าที่เนี่ยรับเงินได้แต่เขาจะทำอะไรผิดกฎหมายไหมมันอีกเรื่องหนึ่ง แล้วก็เลยมีการพูดถึงกรณีกำนันนกกัน อีกคนก็บอกว่าแต่เงินมันมากมายมหาศาลนะ อีนงก็เลยบอกว่า แล้วนี่รู้ได้ยังไงว่าไม่มากมายมหาศาลเงินจาก FC ก็เยอะแยะนะเงินที่ได้มา เงินที่มันล้นกระป๋อง อะไรอย่างนี้แล้วก็เอาไอ้ที่มันล้นเกินมาเนี่ยเอาไป ติดสินบนเอาไปแล้วก็ออกตัวว่านงก็ไม่ได้พูดนะว่าเขาเอาแต่ว่ามันทำได้ไหมทำได้ วิธีการพูดแย่ไปให้คนคิดก่อนแล้วก็บอกว่านงไม่ได้พูดนะเนี่ยเหี้ยมากค่ะส้นตีนจริงๆค่ะ ส้นตีนจริงๆเป็นการพูด ชวนให้คนคิดโดยใช้ความน่าเชื่อถือว่ากูเป็นทนายกูรู้วิธีการอย่างนี้มันทำได้นะเงินมันไม่ใช่น้อยๆนะมี FC ให้ตั้งเยอะคุณกำลังพูดถึงใครพูดถึงผู้สูญเสียหรือพูดถึงไอ้จำเลยสองคนผัวเมีย พวกนั้นมี FC ตั้งเท่าไหร่มีเงินตั้งมากมายเท่าไหร่เงินที่มันหล่นใส่ในกระเช้าเท่าไหร่ ไปทำเรื่องรังวัดเนี่ยใช้เงินไปเท่าไหร่ พวกมึงกล้าพูดตรงๆไหม เอาตรงๆกล้าพูดหรือเปล่า ถ้าไม่กล้าพูดให้พ่องตายไหม อย่ามานั่งบิดเบือนตอแหลของตัวเองนี่นงไม่ได้พูดนะแต่คุณก็พูดให้คนคิดแบบนี้ล่ะค่ะน่ารังเกียจถ้าคุณจะพูดให้เขาคิดออกมาเลยว่ากูพูดเหมือนที่ฉันด่าคุณดิฉันก็ด่าตรงๆว่ามึงสองตัวนี่โคตรเหี้ยเลย ไปพูดให้คนคิดว่า มีการใช้เงินติดสินบนหรือเปล่าตำรวจถึงยังอยู่ด้วยอัยการถึงยังอยู่ด้วยอย่างนู้นอย่างนี้ ถ้าเงินมหาศาลมากไปอย่างแต่ก็ว่าไม่ได้นะมันก็มี FC อย่างนู้นอย่างนี้ เวลาคุณไม่รู้อะไรเลยคุณไม่มี คุณมีแค่ข้อสมมติฐาน คิดว่าเขาเอาเงินซื้อเจ้าหน้าที่ แต่คุณเห็นผลอะไรอ่ะ ในขณะที่อีน้อมกับอีแตงโมมันไปกลับคำให้การไปเบิกความกลับกับที่เคยให้การกับตำรวจไว้เนี่ย แล้วเราก็รู้ว่าอีแตงโมได้รับผลประโยชน์อย่างไรอีน้อมหลานมันได้รับผลประโยชน์อย่างไร ได้รับจากใคร ตรงนี้พวกมึงตาบอดกันเลยมึงมองไม่เห็นเหรอมึงหุบปากเงียบไม่พูดถึงกรณีนี้กันเลย แล้วไอ้เรื่องเงินหล่นใส่กระเช้าที่เอาไปให้หมอนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจล่ะ อย่าลืมนะว่าไอ้คนที่พูดจะเป็นคนที่เคยอยู่ในทีมของพวกมันและอาจจะเป็นคนที่เป็นคนหิ้วกระเช้าไปเองด้วยซ้ำไป ทำไมมึงหุบปากเงียบกันหมดไม่กล้ามาวิจารณ์สักแอะหนึ่งทำอย่างนั้นทำได้มีสิทธิ์ที่จะทำแล้วก็เอากระเช้าไปให้บังเอิญเงินหล่นใส่อย่างนั้นเหรอนี่คือตรรกะของพวกคุณเหรอ ในขณะที่ ไปอ่านคอมเมนต์ซึ่งมันเป็นคอมเมนต์ที่ดูหมิ่นแม่น้องคุณไม่ควรอ่านด้วยซ้ำไป คุณยังมาพูดเสริมมันก็อาจจะเป็นไปได้แต่นี่นงไม่ได้บอกนะว่าเขาเอาเงินไปให้ อีดอกถ้าไม่ได้บอกก็ไม่ต้องพูดค่ะ อันนี้จริงๆดิฉันด่าตรงๆเลยนะ ดิฉันไม่ได้โกรธไม่ได้เกลียดคุณแต่รังเกียจคนที่ใช้วิชาชีพตัวเอง มาบิดเบือนอะไรแบบนี้มาสร้างความน่าเชื่อถือให้กับคำพูดทุเรศทุเรศแบบนี้ ดิฉันว่าน่ารังเกียจค่ะ
อันนี้นงคิดนะหลักธรรมชาติแล้วนงก็
อันนั้นก็คือสิ่งที่เขาจ่ายไปผมก็ถามว่าให้ได้มา
นงไม่ได้หมายความว่าเขาจ่ายหรอกคือว่ามัน
เขาให้ไปได้แต่หมายความว่าคนที่จะมาโต้ ช่วยเหลือหรือช่วยเหลือในสิ่งที่ <coughs> ผิดกฎหมายหรือการกระทำผิดนี่จนสุดความสามารถเขาคงไม่ทำเพราะว่ามันเป็นไม่ใช่
เจ้าหน้าที่เขาระวังตัวอยู่แล้วอันนี้พี่นพกำลังบอกว่าโดยปกติเนี่ยนะคะเจ้าหน้าที่เนี่ยถ้าเขาจะทำอะไร
ใช่
ส่วนมากก็จะระมัดระวังอยู่ในกรอบกฎหมาย
ถูก
น้อยมากที่จะ
นอกกรอบ
นอกจากไอ้อย่างผู้มีอิทธิพลอย่างที่ว่าแหละมันมีพฤติกรรม
สามารถอยู่
ฉ้อราษฎร์บังหลวงอันนี้เราไม่พูดนะแต่โดยปกติตำรวจหรือว่าอัยการหรือว่า
อันนั้นมัน
เจ้าหน้าที่ที่อยู่ในบ้านเมืองของเราธรรมดาเนี่ยนะการที่จะทำอะไรนี่ส่วนมากก็จะเข้าภาษานักกฎหมายเขาจะเรียกว่าตามน้ำคำว่าตามน้ำนี่หมายความว่าเขาจะทำหน้าที่ของเขาคือโดยปกติเท่าที่นงเคย
อืม
<coughs> เป็นทนายเนี่ยนะหนึ่งถ้าเวลาเราไปแจ้งความร้องทุกข์หรือไปดำเนินการอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยเจ้าหน้าที่เขาก็จะทำตามกฎหมายนั่นแหละแต่บางครั้งนี่อาจจะช้าหรืออาจจะ ไม่ขวนขวายเต็มที่ หรือมันยากอะไรเงี้ยทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาก็มีงานเยอะอันนี้ต้องเข้าใจร้อยเวรเนี่ยแต่ละท่านนี่ถือสำนวนไว้เยอะไงแล้วทำยังไงสำนวนถึงจะเดินมันก็อาจจะต้องมีบ้างที่จะต้อง
อืม
ช่วยกัน
คุณน่าจะยกตัวอย่างกรณีที่เจ้าหน้าที่รับอะไรบางอย่างแต่ก็ไม่ได้ทำนอกกรอบกฎหมายนะคะไม่ได้ทำผิดกฎหมายเอาแค่เตะทวงให้มันช้าๆอย่างกรณีตักไข่ หรือประเภท เอื้อกัน อันนั้นอันนี้ไม่ผิดไม่ไปตรวจซะเพราะถือว่า เขาขอมาถูกต้องแล้วอย่างกรณีกุดเรือคำที่มีการขออนุญาตก่อสร้างโดยไม่มีแบบแปลนและไม่มีชื่อวิศวกร กำกับ แบบนั้นหรือเปล่าคะ มันยังอยู่ในขอบของกฎหมายคุณกำลังพูดถึงว่าการรับเงินการเอื้อกันการช่วยเหลือกันในวงราชการกับผู้มีอิทธิพลมีจริง แต่มันจะอยู่ในขอบเขตของกฎหมายที่ทำได้อย่างเช่นว่าเขาไปแจ้งความแล้วก็ ไม่มาดูไม่มาตรวจอะไรสักทีหนึ่งไอ้นู่นก็ช้าไอ้นี่ก็ช้าอย่างพม.ที่ มีคลิปมีอะไรมีหลักฐานแต่พม.ก็ไม่เคยย้ายตูดเข้ามาดูเลย อย่างนี้หรือเปล่าคะ อยู่ในกรอบที่ ทำได้ ใช่ไหม
อะไรเงี้ยอันนั้นน่ะ
อืมใช่ใช่
เพื่อทำให้งานมันไปได้อย่างดีแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเขาจะต้องไปทำ ผิดให้เป็นถูก
ใช่
น้อยที่จะทำผิดให้เป็นถูกเท่าที่เคยสัมผัสมานะแต่ว่านอกจากเรื่องใหญ่จริงๆแล้วมันเป็นเรื่องอันนั้นมันเป็นเรื่องที่ว่าถ้าเรื่องใหญ่จริงๆแล้วก็อันนั้นมันเป็นกรณียกเว้น
ใช่
คุณอ้างว่าเจ้าหน้าที่เขามีงานล้นมือก็อาจจะต้องช่วยกันบ้างการช่วยโดยการเอาเงินให้เนี่ย หรือไปสัญญาอย่างนู้นอย่างเงี้ย มันช่วยเรื่อง มันช่วยเรื่องมีคดีล้นมือยังไงคะ การช่วยเจ้าหน้าที่เวลาเราจะไปแจ้งความจะช่วยให้มันรวดเร็วช่วยเจ้าหน้าที่นั่นก็คือว่าเราเตรียมเรื่องไปให้พร้อมเจ้าหน้าที่ไม่ต้องไปอะไรอีกแล้วเราเตรียมไฟล์เตรียมอะไรไปในการถามตอบในการถอดเทปเราทำตรงนี้ให้ไปเรียบร้อยอันนั้นเป็นการช่วยให้งานเจ้าหน้าที่น้อยลงเขาแค่เอาลงปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บก๊อปตรวจสอบก็เสร็จอันนั้นเป็นการช่วยค่ะแต่ดิฉันมองไม่เห็นว่าการเอาเงินหรือการไปสัญญาจะให้ คุณให้โทษอะไรเนี่ยมันเป็นการช่วยให้เร่งงานได้อย่างไรนี่เมื่อเจ้าหน้าที่ก็ยังทำ ตั้งแต่ กอไก่ถึงฮอนกฮูกอยู่คนเดียวงานมันก็ยังเยอะเหมือนเดิมมันไม่ได้เป็นการช่วยเร่งค่ะการช่วยเร่งมันต้องเป็นอีกอย่างหนึ่งไม่ใช่เอาเงินฟาดไป กรณียกเว้นคืออะไรคะ นี่คุณแปลกนะ ในคดีไอ้พวยคุณเชื่อว่าเจ้าหน้าที่สืบสวนสอบสวนมิชอบมีการทำนู่นทำนี่อย่างงู้นอย่างนี้แต่พอมาถึงกรณีนี้คุณบอกว่าคุณเชื่อว่าเจ้าหน้าที่ทั่วไปไม่ทำอะไรอย่างนั้นหรอกเจ้าหน้าที่จะทำผิดกฎหมายไม่ได้จะทำตรงไปตรงมา เห็นไหมคะว่าเพราะตรรกะของคุณมันเบี้ยวไปเบี้ยวมาแล้วแต่คุณจะพูดอะไรคุณจะยืนอยู่ตรงฝั่งไหนส้นตีนคุณวางอยู่บนหน้าใครคุณก็จะไป เอาทุกอย่างที่คุณมีภูมิรู้ประสบการณ์ของคุณเอาไปช่วยส้นตีนข้างนั้นให้คนคนนั้นถูกให้สิ่งนั้นถูก ถ้าพูดถึงคดีหลักคุณว่าเจ้าหน้าที่ผิด จับแพะ พอพูดถึงคดีอื่น พูดถึงอย่างอื่นคุณบอกเจ้าหน้าที่เขามีงานเยอะการจะช่วยบ้าง มันก็ เป็นเรื่องปกติถ้าเจ้าหน้าที่จะรับเงินรับทองรับสวยรับช่วยถ้า ทำอยู่ในกรอบที่กฎหมายอนุญาตให้ก็ทำได้ทำไมคุณไม่มองว่านี่มันเป็นความไม่ซื่อสัตย์มันเป็นการเลี่ยงบาลีล่ะคะ ใช่ไหม มันเป็นสองมาตรฐานนะ เดี๋ยวจะมีที่เด็ดกว่านี้เวลาที่คุณพูดถึงคุณเปรียบเทียบตัวอย่างการกินตามน้ำหลุดออกมาจากปากของทนายส้นตีนสองตัวเนี่ย ดิฉันบอกเลยว่าโอ้โห คดีไอ้พวยเนี่ย ถ้าได้ทนายส้นตีนแบบนี้เอาตรรกะเหี้ยๆแบบนี้มาวิเคราะห์คดีนะคะไอ้พวยโดนลงแน่นอนเพราะเห็นการวิเคราะห์ที่ส้นตีนมากเห็นความไม่ซื่อสัตย์ ในคำพูดมองว่าการกินตามน้ำเป็นเรื่องถูกต้อง มึงจะไปกินตรงไหนจะกินตามกินทวนกินต้นน้ำกินปลายน้ำ ผิดหมดค่ะ ผิดจริยธรรม
เนาะถ้าเรื่องใหญ่จริงๆอย่างเหมือนสวยเหมือนอะไรที่ว่าอยากจะขายหวยอยู่ในตัวจังหวัดเนี่ยไอ้พวกอย่างนั้นเนี่ยก็คือมันจะมีวิธีการที่จะ คือวิธีการของ
คือพูดตรงๆเนาะ
การบริหารอำนาจตรงนั้นน่ะเนาะพี่ยศ
เราไม่ได้พูดว่าอยู่ที่ไหนเนาะ
เออ
ซับว่าเขาขายหวยนะ
อืม
ถ้าเขาได้รับเงินจาก เงินที่ล้นกระเป๋าเขาในส่วนนั้นมันก็ไม่มีอะไรที่ มันไม่มีอะไรที่จะปิดกั้น
จะไปตรวจสอบว่า
ได้แต่ถ้าเพียงแต่ว่าไอ้ส่วนนั้นเขาก็คือถามว่า ทำหรือไม่ทำมันก็เกิดขึ้นอยู่แล้วแต่ทีนี้ถามว่าชาวบ้านก็ซื้อเราก็เห็นบางทีคนใกล้บ้านให้ตัวเราก็ซื้อเยอะเหมือนกันก็มีทีนี้
อ่า อืม อืม
ถ้าเขาให้การค่าตอบแทนนะครับถนนบริเวณนั้นจะไม่มีเจ้าหน้าที่ตำรวจไปพบเลยถ้าวันที่เขาขายนะ
อืมก็คือว่าเขาเปิดทางไว้เลยเนาะมันก็เป็นลักษณะอย่างนั้น
ทางเป็นลักษณะอย่างนั้นแหละแล้วก็สายตรวจขนาดไหนก็เวียนอยู่นั่นเป็นมองไม่เห็นเป็นรัศมีกลมวงกลม
ก็มองไม่เห็น <laughs> ก็เหมือนรถบรรทุกนี่แหละอ้าวใช่ไหมรถบรรทุกนี่ติดสติ๊กเกอร์มึงหนักแค่ไหนกูก็ไม่ว่าใช่ไหมใช่ไหม
เออ อย่างนั้นแหละ
คุณบางออนสวัสดีนะคะ
สิ่งต่างๆมันมีเยอะแยะ
คุณจันทนาคือมันมีการกินตามน้ำว่างั้นเถอะมันไม่ได้ทำอะไรผิดกฎหมายหรอกแต่กินตามน้ำว่างั้น
อืม ใช่
ฟังเอาเองค่ะสวย กินตามน้ำไม่ได้ทำอะไรผิดกฎหมายหรอกแต่กินตามน้ำเท่านั้น มึงเป็นทนายได้ยังไงวะ การกินตามน้ำสวยพวกนี้มันผิดค่ะ มันเป็นเงินผิดเงินบาป คุณบอกว่ากินตามน้ำไม่เป็นไรแสดงว่ากินตามน้ำมาจนชินนะสิ กินตามน้ำมาจนพุงกางหรือเปล่าขอให้กูได้ผลประโยชน์ บิดอะไรได้มันไม่ได้ผิดกฎหมายจับ ไม่ได้ก็ไม่ผิดกฎหมายค่ะแต่ถ้าจับได้เห็นไหมคะกรณีเนี้ย ไอ้ด่านชั่งน้ำหนักเนี่ยจะมาบอกว่าเขาแค่กินตามน้ำอันไหน ถ้าได้รับมาแล้วน้ำหนักเท่าไหร่ก็ปล่อยผ่านไปคุณเห็นผลร้ายไหมคะทำไมเขาถึงต้องกำหนดน้ำหนัก ต้องไม่เกินเท่านั้นเท่านี้มันเป็นความเสื่อมของผิวถนนมันเป็นทรัพยากร ของประเทศชาตินะคะที่จะต้องเสื่อมไปเพราะมีตำรวจบางคนตำรวจบางส่วนที่กินตามน้ำและมีทนายเหี้ยๆอย่างนี้บอกว่าไม่ผิดกฎหมายมันเป็นการกินตามน้ำเท่านั้นปล่อยให้รถที่มีน้ำหนักเกินวิ่งได้จริงๆมันไม่ได้ค่ะ มันผิดกฎหมายค่ะ พูดออกมาได้ยังไงไม่ละอายปาก ไม่อายใจไม่อายครูบาอาจารย์เลยเหรอไม่อายตำราไม่อายปริญญาบัตรที่รับมาเหรอคะตั๋วทนายที่ถือไว้เนี่ยใช้ทำมาหากินมาจน มาได้นั่งพูด YouTube อยู่อย่างเนี้ย ไม่อายเหรอคะการกินตามน้ำการเก็บสวยไม่ผิดกฎหมาย ตำรวจรู้อยู่ ว่ามันมีเจ้ามือหวย แต่ตัวเองพอรับเงินเจ้ามือหวยมาถึงเวลาก็ไม่ไปแถวนั้นทำเป็นไม่รู้แต่ในใจรู้อยู่ถามว่าเป็นการละเว้นไม่ปฏิบัติหน้าที่ไหม157หรือเปล่าบอกมาสิไออีสองตัวเนี้ยมึงเป็นทนายกันได้ยังไงเนี่ย กินตามน้ำรับสวยไม่ผิดเพราะอย่างนี้ไงมันถึงได้มีไอ้พวกขี้เหี้ยแจกสวยกันหยุด ไอ้พวกที่ซื้อพยาน ไอ้พวกสารเลวทำเงินหล่นใส่กระเช้าอย่างเงี้ย กินตามน้ำไม่ผิดกฎหมาย พูดได้ยังไงวะอีนง มึงนี่ถ้ากูเป็นพ่อแม่มึงนี่กูอายชิบหายเลยวะมีลูกที่ปากอย่างนี้นะคะจิตใจอย่างนี้และอ้างธรรมะอ้างนู่นอ้างนี่ไม่ผิดกฎหมายที่พอทีสทกเนี่ยเราต้องทำตามกฎหมายผิดกฎหมายไม่ได้แม้ว่ามันจะไม่มีความเสียหายอะไรกับผืนป่านะแต่มันผิดก็ต้องเอามันจนได้ แล้วทีอย่างเงี้ยหวยมันไม่ผิดอะไรนี่ไม่มีใครเดือดร้อน ลด น้ำหนักเกิน ไม่ผิดอะไรเขาก็แค่กินตามน้ำไม่ผิดกฎหมาย ผ่านได้ผ่านฉลุย มันได้เหรอคะคิดอย่างนั้นได้เหรอคะ ถ้าคุณ อะไรที่มันเข้าด้วยกับของคุณและคุณก็ใช้วิชาชีพทนาย เอามา ชูมาบอกคนอื่นว่าการกินตามน้ำไม่ผิดกฎหมายการที่ตำรวจรับสวยและปล่อยให้รถบรรทุกที่มีน้ำหนักเกินแล่นไปได้ ไม่มีความเสียหายกับอะไรเลยไม่ผิดกฎหมายทับได้แค่กินตามน้ำเท่านั้นเนี่ย ถามว่าส้นตีนไหมตรรกะเหี้ยๆแบบนี้ส้นตีนไหม เพราะความบิดเบี้ยวของตรรกะของคนข้างไข่ข้างแคมไอ้พวกที่วิเคราะห์คดี ว่าไอ้พวยจะต้องชนะแน่อย่างงู้นอย่างนี้อันนั้นตีได้อันนู้นตีได้อันนู้นได้แน่ เราเห็นการบิดการพูดตรรกะที่มันตรงกับข้ามกับความเป็นจริงทุกอย่างเอาหัวเดินต่างตีนมันทำให้เราเข้าใจว่าเวลาที่เขาวิจารณ์คดีว่าไอ้พวยชนะแน่มันก็เป็นการบิดเช่นกันไอ้พวยมีตรงนั้นไอ้พวยมีตรงนี้ไอ้พวยอย่างงู้นอย่างนี้มันก็เป็นตรรกะเดียวกันก็คือบิด ใช้แต่ปากชนะค่ะตรรกะส้นตีนจริงๆนี่แหละค่ะทำให้ดิฉันเชื่อว่า ไอ้พวยมันซวยแน่เพราะมีพวกส้นตีนส้นตีนอย่างนี้สนับสนุน